Come on.
หลังจากให้เสียงตัวละคร Mario ช่างประปาหนวดงามจนเป็นเอกลักษณ์ที่ทั่วโลกต่างจดจำมากว่า 27 ปีนะคะ ล่าสุดทาง Nintendo เจ้าของเกมค่ะ ได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการนะคะว่า
It was just, I thought, Italian comic go like, "Hey, how you doing?
ชาลส์มาร์ติ เน่ค่ะ ได้ตัดสินใจ เกษียณตัวเอง จากบทบาทนี้เป็นที่เรียบร้อย
I'm gonna just sit there." Well, that's a little too gruff, and I like to really be fun and more playful than that.
แล้วนะคะ แต่ว่า แฟนๆไม่ต้อง เสียใจไปนะคะ
So
เพราะว่ามี การประกาศ
what just popped into my mind was, "Mamma mia, let's make a game together."
ว่าจะแต่งตั้งให้ชา ลส์มาร์ติเนตเนี่ยนะคะเป็น ทูตของ Mario ที่จะเดินทางไปทั่วโลก
Woohoo!
เลยในการแจ
Well, that's a little too gruff, and I like to really be fun and more playful than that.
กลายเซ็น แล้วก็แสดงเสียงของตัว ละครนี้ออกมาให้ฟัง
So
กันสดๆ
what just popped into my mind was, "Mamma mia, let's make a game together."
ด้วยค่ะ เหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นก็สร้างความแปลกใจให้กับแฟนๆไม่น้อยเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเมื่อ
Woohoo!
2 ปีก่อนเนี่ยชาลส์ได้บอกอยู่เลยว่าพร้อมที่จะให้เสียงตัวละครนี้ไปตลอดชีวิตเลยล่ะค่ะทางค่ายเองยังไม่ได้ออกมาบอกนะคะสำหรับเหตุผลสำหรับการเกษียณตัวเองในครั้งนี้ทั้งก็ยังไม่ได้พูดถึงคนที่จะมารับบทพากย์เสียงต่อด้วยสำหรับผลงานของชามาติเน่นะคะไม่เพียงให้เสียงพากย์ตัวละคร Mario เท่านั้นนะคะหากเขายังเป็นเจ้าของเสียงตัวละครอย่างลุยจิน้องชายนะคะแล้วก็วาริโอคู่ปรับของ Mario ด้วยก่อนหน้านี้ค่ะในภาพยนตร์ The Super Mario Bros. Movie นะคะแม้ว่าตัวละครนั้นเขาจะไม่ได้พากย์เสียง Mario แต่ว่าก็ได้รับบทเล็กๆนะคะพากย์เสียงเป็นตัวละครคุณพ่อของ Mario อีกทีนั่นเองค่ะ
Come on, Mario! Our big adventure begins now!